สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมารีวิวนักเตะคนนี้ครับ Ndidi ครับ Overall ตำแหน่ง DMF 95 ครับ CMF จะยืนอยู่ที่ 86 นะฮะ แล้วก็ CB จะยืนอยู่ที่ 91 ครับ เนี่ยยืน DMF Overall 95 ครับ เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของนักเตะคนนี้นะครับ มาดูรายละเอียดของนักเตะกันบ้างครับ สูง 183 อายุ 24 ปี ถนัดเท้าขวา level up จนตันอยู่ที่ 31 ครับ เล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เนี่ยมาดูค่าพลังกันบ้างครับ Awareness 77 ball control 86 dribbling 82 ครองบอลด้วยความเร็วต่ำ84 ครองบอลนี่พอทำได้นะฮะอาจจะไม่ได้ดีมากครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาว 85 เท่ากันครับ การจ่ายบอลก็พอทำได้นะฮะ อาจจะไม่ได้ดีมาก การจบสกอร์ 73 ลูกโหม่ง 83 ลูกตั้งเตะ 73 ปั่นสาย 74 สปีด 90 ครับ ถือว่าเป็นค่าสปีดที่ค่อนข้างดีนะฮะ สปีดต้น 80 พลังในการยิง 90 ครับ พลังในการกระโดด 97 ความแข็งแกร่ง 90 balance 79 stamina 99 อ่ะ โอ้โห พี่ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย เนี่ยมาดูค่าพลังเล่นในเกมรับครับ 95 ball winning 99 ความดุดัน 93 ฮะ โอ้โห เป็นนักเตะที่สามารถใช้ได้ทั้ง 2 เท้านะฮะ เท้าซ้ายและก็เท้าขวา มาดูสกิลที่ให้กันมาบ้างครับ มี step on ball control long range shooting rising shot one touch pass จ่ายบอลทะลุช่อง จ่ายบอลยาว จ่ายบอลสั้น มีสกิลช่วยนะฮะ มี man marking interception fighting spirit playing style เป็นแบบ Anchor Man นะฮะ เป็นนักเตะสไตล์เนี่ยฮะที่จะยืนต่ำๆครับ ไม่ค่อยขึ้นมาสูงมากครับ นักเตะคนนี้จะดุดันแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันในคลิปครับ Ndidi ครับ เป็นกองกลางตัวรับของเลสเตอร์ซิตี้มาเป็น featured player ครั้งแรกนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยฮะ สไตล์การเล่นเป็นแบบ Anchor Man ครับ Anchor Man ก็จะเป็นสไตล์ที่นักเตะจะยืนตำแหน่งครับ พยายามรักษาตำแหน่งไม่หลุดออกจากตำแหน่งง่ายๆนะครับ นอกจากเราจะดึงขึ้นมาแบบนี้ฮะ ดึงให้ขึ้นมาลองยิงไกลๆบ้างครับ แบบนี้ครับผมบังคับขึ้นมานะ แต่ถ้าว่าไม่บังคับขึ้นมาก็จะยืนอยู่สูงกว่ากองหลังนิดเดียวครับ เป็นนักเตะสไตล์เกม
Converting chances would make a world of difference for them.
รับจ๋าๆอยู่แล้วครับ นี่ฮะจังหวะลองยิงไกลๆแบบนี้ ไม่มี skill ช่วยในการ
No, he's bit fit. Look, it was achievable, Peter, but
ยิงปั่น ไซส์แบบนี้นะฮะมี skill
it needed his best.
long range shooting อย่างเดียวครับ long range ได้ไม่มีครับถ้าลูกปั่นๆแบบนี้จะทำได้ยากมากๆครับนักเตะคนนี้ความแข็งแกร่งของนักเตะคนนี้อยู่ที่90ครับ
He'll try from distance.
stamina เนี่ยฮะจุดเด่นของเขาเลยฮะ99ครับวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับวิ่งสู้ฟัดแน่นอนครับดูครับ วิ่ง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 เข้าไปครับนี่ฮะ วิ่งแล้วก็จ่ายบอล
There is a great sense of drama here, a great sense of
ครับค่าพลังใน การจ่ายบอลก็ ค่อนข้างดีนะฮะ 85 ทั้งบอลสั้นและก็บอลยาวพอทำได้ครับการจ่ายบอลแต่อาจจะไม่ได้ดีมากครับจุดเด่นของเขาคือเกมรับครับ
excitement and expectation.
เนี่ยค่าพลังในการเล่นเกมรับ 95 ครับ ball winning 99 ครับจังหวะ
Zero attempts, zero goals, and
แย่งบอลเนี่ยถือว่า ชนะคู่แข่งได้เยอะมากๆครับ
excitement.
หลายๆจังหวะที่ผมอัดให้ดูเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะฮะว่านักเตะคนนี้
Has a look Fine save! Oh, that's a sparkling save.
แย่งบอลจากคู่ แข่งเนี่ยได้ดีมากๆส่วน
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ความดุดัน ครับความดุดันก็ 93 ครับโอ้โหถือว่า เล่นสไตล์เกมรับนี่เหมือนกองหลังคนหนึ่งเลยฮะสุดยอดครับกองหลังที่มีความเร็วครับความเร็วก็ดีครับอยู่ที่ 90 ครับ
Speculative strike.
นี่ฮะจังหวะที่ผมพยายามพานักเตะคนนี้ขึ้นมายิง
After 45 minutes.
ครับเพราะว่ามันมี
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side has been significantly better, at least defensively.
พลัง kicking power อยู่ที่ 90 นะฮะยิงไกลๆแบบนี้สะใจเหลือเกินครับ อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่จบสกอร์เฉียบคมครับแต่ถ้าว่ามีจังหวะโล่งๆให้เขายิงเนี่ยก็ถือว่า
Half, The scoreline every day.
พอทำได้นะฮะอาจจะไม่ได้เข้าทุกลูกแล้วฮะยิงออกไปบ้างอะไรไปบ้างก็มีหวาดเสียวฮะคู่ต่อสู้มีหวาดเสียวแน่นอนฮะดูครับจังหวะการครองบอลครับมี skill ช่วยในการครองบอลแค่ skill เดียวนะฮะ
Still, it's a game that needs a bit of life inject.
step on ball control ครับถือว่า มี skill ช่วยในการครองบอลน้อยมากครับ
Ndidi.
ส่วนเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยมี skill ช่วยหลาย skill อยู่นะครับ และการยิงครับมี skill ช่วยในการยิงแค่2 skill ครับมี long range shooting กับ rising shot ครับดูครับจังหวะยิงไกลๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะโอ้โห ถ้ายิงเข้าแบบนี้เต็มข้อแบบนี้ก็ ไม่เดือเหมือนกันนะฮะถึงจะมีค่าพลังการจบสกอร์ที่ไม่ได้ดีมาก ครับ
Thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball
นี่ฮะ จบ สกอร์อย่างสวยครับ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวานะฮะ
Really commit forward and
การครองบอลนี่ทำได้ดีครับเพราะว่าเล่นได้ทั้ง
too.
2 เท้า มาครับ มาดูการยืนตำแหน่งของนักเตะคนนี้ครับตำแหน่ง DMF ครับ
Brushed off the ball there.
แหมดูจังหวะนี้ครับ เข้าบอลแบบดุดันครับ
No two ways about it. He is going to look at that little black book.
แหม ได้ไปเรื่องได้ไงอาจารย์โอ้โหลูกนี้ไม่น่าโดนนะ ไม่น่าโดนนะ เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ สไลด์โดนบอลนี่น่าดูดิฮะเนี่ยโดนบอลเต็มๆดูฮะ เปี้ยงเข้าไปเนี่ยฮะโดนบอล <laughs> นี่ครับมาดูอีกจังหวะหนึ่งครับ แย่งบอลกลับคืนได้อย่างนี้ครับ ball winning 99 มีประโยชน์อย่างนี้แหละฮะดูไว้ครับ
Safonov
ดูความฟิตครับวิ่งหาเลยครับวิ่งจี้ครับนี่แย่งบอลได้อย่างสวยครับ
Are ready to get started.
ดูครับจังหวะนี้ ทำไงครับเลียงลอกแล้ว
Cannot wait for the contest that lies ahead.
ยิงโอ้โหบอลพุ่งแต่ว่าติดกองหลังครับแหม ดูจังหวะนี้จ่าย บอลให้เพื่อนแล้ว
He's there to receive it.
เพื่อนตบกลับยังไม่ยิงแล้วตบกลับมาให้
Chance to shoot.
NDD โอ้โหออกไปครับลูกนี้ นี่ครับการยืนตำแหน่งของ เขา
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
เป็นตำแหน่ง DMF สายเกมรับครับหา DMF อีกหนึ่งคนก็ได้ครับอย่างโจชัวคิมมิดครับ ตัวนั้นก็จะเล่นเกมรับได้ค่อนข้างพอได้ครับแต่ว่าเกม
Ndidi.
ลุก
Good running with the ball.
โจชัวคิมมิดจะดีครับเอานักเตะคนนี้ไปยืนคู่กับโจชัวคิมมิดนี่ผมว่าโหดสุดๆครับเกมรับดุดันครับหรือว่าใครยังไม่พอครับ เอาตัวนี้ไปยืน DMF แล้วก็หา CMF 2 คนครับอย่าง
Absolutely thundered in.
คามาเวนก้าหรือไม่ก็มัด
Keeper, no chance.
เนี่ยฮะ
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
คาวาเมงก้ามัต เทอุส
He would have taken something really special to beat that.
แล้ว ก็กองเต้ครับ สามารถยืนได้ 3 คนแบบนี้ผมว่ารับรองเลยว่ากองกลางคุณนี่ถือว่าวิ่งทั้งเกมแน่นอนครับวิ่งอึดทนแล้วก็ไล่บี้บอลได้ดีสุดๆครับ ผมว่าลองเอาไปใช้กันดูครับเพราะว่าผมไปลองมาแล้วครับถือว่าวิ่งนี่คือคู่ต่อสู้เหนื่อยแล้วเรายังไม่หมดครับวิ่งได้ทั้งเกมครับดูฮะวิ่งลงมาจากข้างหน้าลงมาช่วยแดนหลังแบบนี้ครับ
5 minutes played.
เป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบมากๆครับเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะคนนี้กันบ้างหรือเปล่าครับใครมีลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับดูครับจังหวะเลี้ยงบอลมาคนเดียวแบบนี้ฮะผมจะลองเลี้ยงแล้วยิงเองแบบนี้ครับทำได้ดีครับ
Hardly anything between the sides. Scorky.
ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับเล่นแบบนี้ครับโอ้โหแล้วยิงเต็มข้อ
Special.
โอ้โหลูกยิงได้หนักหน่วงเหลือเกินครับยิงไกลๆแบบนี้มี skill ช่วยด้วยแล้วก็ยิงหนักอยู่แล้วครับเรียบร้อยประตูก็ไม่ต้องรับครับลูกแบบนี้
Absolutely thundered in.
นี่ฮะ ขอดูภาพช้าอีกสักครั้ง
Keeper, no chance.
ครับเรียงมาครับดู
Well, the technique generates the power in that situation.
ความแข็งแกร่งครับความพลิ้วของเขาครับ
His power is assured, and
เนี่ยฮะแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหเรียงมาแบบนี้ครับโดนชนโดนเบียดยังไม่ล้มครับดูครับมีความแข็งแกร่งครับนี่ฮะยังไม่ล้มง่ายๆครับแล้วยิงด้วยขวาบอลพุ่งแบบนี้ครับนี่ฮะโอ้โหอีกจังหวะนึงครับยิงด้วยขวาแต่ว่าลูกนี้ประตูเซฟไว้ได้ครับ
Ndidi fully appreciates that
เอาเป็นว่า หากท่านชอบคลิป นี้ก็
could have put it then, and now he'll be all the keener not to lose it.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Ndidi gets it back. Robertson hoists it forward.